สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็อยู่กับเกม อาร์ โอ Rebellion เหมือนเดิมนะครับ โดยหัวข้อที่วันนี้จะมาพูดถึงคือ เทคนิคการฟาร์มเงินไวๆนะครับ หรือฟาร์ม zeny นั่นเอง ว่าทำยังไงหรืออะไรบ้างนะครับ แบบไหนอะไรยังไง มันมีเทคนิคไงบ้าง อ่า โดยผมแบ่งเป็นสี่หัวข้อเนาะ อ่า ที่ต้องรู้ อ่ะ อย่างเรื่องแรกเลยนะครับ ก็คือเรื่องขนาดของมอน มอน มอนแต่ละ map จะมีขนาดของตัวมันเองนะครับ โดยเราดูได้จากเนี่ยครับ กดที่รูปมอน S คือขนาดเล็กนะครับ เนี่ย M คือขนาดกลาง แล้วก็มันจะมี L นะครับ L คือขนาดใหญ่ โดยขนาดเล็กมอนจะเกิดทีละสี่ตัว ขนาดกลางเนี่ยจะเกิดทีละสองตัวนะครับ แล้วก็ขนาดใหญ่เกิดทีละตัวเดียว อ่า โดยแต่ละขนาดจะเพิ่มตังจะเพิ่มขึ้นตามขนาดนะครับ ขนาดเล็กก็จะตังน้อยสุดแต่มันกระจุกนะครับ มันก็ฆ่าง่ายแบบเป็นกลุ่ม อ่า ขนาดกลางก็เพิ่มขึ้นมา ขนาดใหญ่ก็เพิ่มขึ้นมา ทั้งเงิน อี เอ็กซ์ พี อะไรพวกนี้นะครับ อืม ต่อมานะครับ เรื่องที่สอง เรื่องของการใช้ skill นะครับ อ่า เรื่องนี้ค่อนข้างสำคัญสำหรับการฟาร์มนะครับ โดยถ้าเกิดเป็นมอนขนาดเล็กนะครับ ให้เราใช้พวก skill พุ่งใส่หรือ skill หมู่นะครับ เนี่ย เช่น skill พุ่งใส่หรือ skill หมู่ มันจะทำให้เราเคลียร์มอนได้ไวหรือจบมอนได้ไว แล้วก็พุ่งไปหามอนอะไรพวกนี้นะครับ อ่า มันก็จะทำให้เราฟาร์มเร็วนะครับ สำหรับมอนขนาดเล็กนะ ให้เน้นไปทาง skill พุ่งและ skill หมู่นะครับ อ่า ต่อมาสำหรับมอนขนาดกลางและขนาดใหญ่ อันนี้จะเหมือนกันนะครับ ให้ใช้เป็นพวก skill แรงนะครับ ปกติ skill เดี่ยวแรงๆ หรืออะไรแบบฆ่ามอนไวๆ แต่สำหรับคนที่ one hit ตายให้เอา skill ออกให้หมดนะครับ เพราะไม่งั้นเวลาใช้ skill อ่ะ มันมันจะติด delay บางอย่างนะครับ ทำให้เราวิ่งไปหามอนต่อหรือตีต่อช้า ฉะนั้นเอา skill ออกหมดจะไวกว่านะครับ เนี่ยอย่างผมก็จะเอา skill ออกหมดเนาะ อ่า มันจะฟาร์มไวกว่านะครับ ประมาณนี้ อ่า อันนี้คือเรื่องของหัวข้อการใช้ skill เลือกใช้ skill ก็ปรับใช้ตาม แล้วแต่คนแล้วแต่อาชีพเนาะว่าอัพมาใส่ทางไหนหรืออะไรยังไง อ่า ครับ ต่อมาหัวข้อถัดมานะครับ เป็นเรื่องการเลือกเพื่อนนะครับ แชร์ อ่า เรื่องนี้ก็สำคัญนะครับสำหรับแต่ละ map อ่า โดย อ่า เราจะพูดถึงมอนขนาดเล็กก่อน โดยปกตินะครับ การเลือกเพื่อนแชร์สำหรับ map มอนขนาดเล็ก เราจะเลือกเพื่อน ที่มี skill พุ่งหรือ skill หมู่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น นักดาบที่มี skill พุ่งหนึ่ง หนึ่งถึงสอง skill หรือ skill หมู่อ่าอย่างเช่นอันเนี้ยจะมีพุ่ง อันนี้มี skill หมู่นะครับ หรือถ้าเกิดเนี่ยอย่างอันเนี้ยพุ่งพุ่งสองหมู่หนึ่งแล้วก็ skill พุ่งมันเป็น skill หมู่ด้วย ก็จะเลือกประมาณนี้นะครับเนี่ยแล้ว เดี๋ยวเพื่อนมันก็จะพุ่งไปเคลียร์เนี่ยอ่าแล้วก็ skill หมู่อะไรแบบนี้ครับ เนี่ยเห็นไหมอ่าเขาก็จะ เคลียร์มอนไวอ่าแล้วก็อาชีพถัดมาที่แนะนำก็น่าจะเป็น wizard นะครับที่มีหาพวกที่มี skill หมู่เยอะๆนะครับเนี่ยเขาก็จะไปไล่ skill หมู่ เรื่อยๆเขาก็จะเคลียร์มอนไวนะครับอ่า ประมาณนี้เคลียร์มอนเป็นกลุ่มอ่าใช่ครับ แล้วก็ อีกอาชีพที่แนะนำก็ ให้เป็น นักธนูที่มี skill หมู่นะครับ อย่างน้อยติดมาสักตัวหนึ่งเนี่ยแบบพวกฝนดาวตกอะไรพวกนี้นะครับเนี่ย และ ส่วนอาชีพสุดท้ายเนี่ยเราเลือกเป็นระหว่าง วิสะเอ นักดาบที่มี skill พุ่งหรือ mage มี skill หมู่หรือ rogue ก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ ถ้าชอบ rogue ก็ได้ rogue ก็ได้ อ่าเราก็จะเลือกประมาณนี้นะครับ ในการฟาร์มสำหรับ map มอนขนาดเล็กนะอ่าอันนี้จะทำให้เพื่อนๆแยกกระจายกันไปเคลียร์มอนกลุ่มไวนะครับอ่าแล้วเราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี หรือตังเด้งรัวๆอ่าอันนี้เป็นเทคนิคการ เลือกเพื่อนสำหรับ map ขนาดเล็กนะครับ อ่า ต่อมา ก็คือขนาดกลางนะครับ อ่า โดยขนาดกลางจะต่างออกไปนะครับ ถ้าเกิดเลือกเพื่อน skill หมู่เนี่ยจะไม่ค่อยเห็นผลประโยชน์เนี่ยครับ เพราะว่าเพื่อนส่วนใหญ่ที่เป็น skill หมู่หรืออะไรมันจะเขาจะวิ่งช้าหรืออะไรแล้วก็มอนมันไม่ได้อยู่กระจุกแบบเมื่อกี้นะครับ ฉะนั้นการเลือกเพื่อนแบบนี้จะทำให้ฟาร์มช้าลงนะครับ อ่าโดย ถ้าเกิดเป็นมอนขนาดกลางกับขนาดใหญ่อะผมจะแนะนำให้เป็น skill เดี่ยวแรงๆ หรือจริงๆ แนะนำเป็นธนูนะ โดยปกติผมจะเอาเป็น ธนูล้วนอ่าธนูล้วนสี่คน เพราะว่าระยะการวิ่งมันไม่ต้องเยอะนะครับ แต่ก็ดูของเพื่อนด้วยก็ได้นะครับ ก็ดี ว่า เป็น เซตวิ่งหรืออะไรหรือเปล่า หรือของตีแรงพอไหมเนี่ย อ่า ประมาณนี้นะครับ เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเพื่อนอ่าแบบ ยิงทีเดียวตายหรือสองทีตายอ่าอันเนี้ยจะทำให้ ช่วยเราฟาร์มไวกว่าที่เป็นเน้น skill หมู่แบบเมื่อกี้นะครับ เพราะว่าอันนี้มันต้องวิ่งเยอะกว่าเมื่อกี้อ่า แล้วส่วนมอนขนาดใหญ่จะเหมือนขนาดกลางนะครับ ก็คือจะเลือกเพื่อนแบบนี้นะครับ ให้ตีแรงฆ่ามอนไว อ่าจบมอนไวอ่าเป็นประมาณนี้ครับ ต่อมาหัวข้อสุดท้ายนะครับ เรื่องการเลือก map นะครับ โดย การเลือก map ฟาร์มอ่ะ อันนี้ อ่าไม่ ไม่เกี่ยวกับไอ้นู่นเนาะว่าแบบอยากได้ของอะไรหรืออะไร อันนั้นก็ไปประกอบตามตัดสินใจกันเองนะครับ อันนี้พูดถึงเกี่ยวกับการฟาร์ม zeny ล้วนๆเนาะอ่า การเลือก map ฟาร์มโดยปกติก็จะให้เลือก เหมาะกับอาชีพตัวเองด้วยเนาะอ่าอย่างถ้าเกิดเป็นอาชีพสายหมู่ก็ไปฟาร์ม มอน ขนาดเล็กจะฟาร์มเร็วกว่า หรือถ้าเกิดเป็นอาชีพเดี่ยวก็หรือตีแรงอะไรแบบนี้ก็ให้มอนขนาดกลางหรือขนาดใหญ่ก็จะเร็วกว่านะครับ อ่า โดย อันนั้นก็ไปตัดสินใจกันเองนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากหาของอันนั้นเราก็เน้นไปทางชวนเพื่อนที่ผมแนะนำเนาะ อ่า ต่อมาก็คือเป็นเกี่ยวกับเรื่องเนี่ยนะครับ ก็คือเลือก map เนี่ยมันเกี่ยวกับการฆ่าบอสนะครับ เพราะถ้าจะฟาร์ม zeny ไวฆ่าบอสต้องไวนะครับ แล้วปกติเราปล่อยทิ้งไว้อะ เพื่อนจะเป็นคนฆ่า อ่าฉะนั้นเราต้องดูอิงตาม ซี พี เพื่อนด้วยนะครับเนี่ยมันตังมันจะได้เยอะจากการฆ่าบอสนะครับ ให้เราอิงตาม ซี พี เพื่อนด้วย สมมติอย่างที่เห็นเนี่ย คือผม ซี พี ประมาณนี้อย่างที่เห็นว่า เพื่อนถ้าเกิดเจอบอสอ่ะ เพื่อนจะฆ่าบอสค่อนข้างจะช้านะครับ ถ้าเกิดเทียบแล้ว ฆ่าช้าปุ๊บให้เรา ลงลงไปหนึ่งเลเวลนะครับ ลง map ไปอย่างอันเนี้ยเราฆ่าช้าเพื่อนเราฆ่าช้าไป ก็ให้เราลงลงไปหนึ่งเลเวลอ่า แล้วเพื่อนจะฆ่าบอสเร็วขึ้นค่อนข้างจะเยอะนะครับ อย่างอันนี้ผมก็ จะใช้เป็นอาชีพนั้นนะอ่า skill หมู่ กับ skill พุ่งไป เดี๋ยวหาแป๊บนะครับสักครู่ ก็เลือกไป ลาลาลา อ่า บอสจะเกิดยัง <laughs> จะเห็นความต่างได้ค่อนข้างจะชัดนะครับ เดี๋ยวลองดู นี่ก็ได้ เดี๋ยวรอบอสเกิดสักครู่นะครับ จะเห็นว่า มันค่าต่างกันค่อนข้างจะเยอะ พอต่างกันเยอะ มันจะทำให้เรา เหมือนเพื่อนเราฟาร์มเร็วขึ้นครับ เพราะว่าพอจบบอสปุ๊บเขาก็ไปไล่ตีต่อเนาะแล้วก็จบบอสปุ๊บไปไล่ตีต่อ แล้วมันจะไวกว่านะครับ ไวกว่าที่จะติดบอสนานๆนะ อ่า ฉะนั้นถ้าเกิดนั่นแหละครับ ถ้าเกิด บี พี จ้างยังไม่สูง ไม่แนะนำให้ข้ามเลเวล ไป map สูงกว่านะครับ มันจะทำให้เราฟาร์ม ช้าลงกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ ต่อให้ อย่าง เราอะฟาฆ่ามอนเร็ว แต่ประเด็นคือตอนเราปล่อยไม่อยู่จออะ เราไม่ได้วิ่งไปตีบอสเอง แต่เป็นเพื่อนเราเป็นคนตี ฉะนั้นเราต้องดู อิงว่าเพื่อนเรา ตีบอสเร็วหรือเปล่านะครับผม อืม อ่ะ อย่างอันเนี้ย อ่ะ บอสเกิดละ เดี๋ยวรอเพื่อนวิ่งไปตี เพราะเราจะไม่ได้กดเรียกรวมเนาะ พอถ้าเกิดเป็นแบบนั้น อ่ะ เพื่อนก็จะฆ่าเร็วกว่านะครับ ยิ่งตามระดับเลเวลเนาะ ยิงไปตามตามนั้นนะครับ แต่โดยอาชีพเนี่ย นักธนูก็จะฆ่าบอสไม่ค่อยเร็วนะครับเนี่ยฮะแต่จะเห็นได้ว่า เพื่อนก็จะฆ่าบอส เร็วกว่า map สูงกว่าเป็นเท่าเลยนะครับ แล้วก็อีกกรณีก็คือถ้าเกิดพอเราไป map เวลสูงแบบเมื่อกี้ บางทีเพื่อนตีบอสอะแล้วเพื่อนจะเลือดลดตายครับ เพราะเพราะมันยากไปสำหรับเพื่อนเราอ่าถ้าเพื่อนตายปุ๊บมันจะกลายเป็นติด cooldown อีกนะครับ ทำให้เวลาการฟาร์มเราช้าลงไปอีก ฉะนั้นเรื่องนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับ ให้เลือก map ฟาร์มอิงตาม บี พี เพื่อนเราด้วยว่าเพื่อนเราไหวอยู่โซนประมาณไหนที่จะตีบอสเองไหวโดยที่เราไม่ดูนะครับ อ่าหลักๆเทคนิคการฟาร์มเงินวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ส่วน อ่าที่คนสงสัยว่าอันนี้อย่างทำประมาณนี้ได้ zeny ประมาณเท่าไหร่ โดยผมฟาร์มนะครับ จะได้ zeny ประมาณ ชั่วโมงละ แสน แสนถึงเกือบสองแสนนะครับ ประมาณนี้ โดยส่วนใหญ่จะไม่ต่ำกว่าแสนห้านะ อ่า จะไม่ต่ำกว่าแสนห้าต่อหนึ่งชั่วโมงนะครับ เพราะ โดยอิงปกติผมจะแบบปล่อยทิ้งไว้ แปดชั่วโมง ผมจะได้อยู่ประมาณ ล้านสองถึงสองล้านนะครับ แล้วแต่ นะครับ อืม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้า กด ไอ้บัฟ คูณเงินก็จะเพิ่มไปอีกนะครับ ถ้าใครมี อ่า ครับ เพื่อนๆก็ลองไปปรับใช้ดู แล้วก็เลือกใช้ตามที่ตัวเองเหมาะสม หรือถ้าอยากหาของแบบไหนก็ เลือกใช้เพื่อนหรืออะไรตามนั้นนะครับ ลองตัดสินใจดูครับ แต่ถ้าเน้นเงินก็นั่นแหละครับ ตามที่บอกเลย โอเคครับ วันนี้ก็เท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับทุกคน